สมมุติชุดข้อมูลขึ้นมาก่อนละกันนะคะ สมมุติว่าเรามี data y ให้กำหนดให้เป็น ปกติเลย ก็ถ้าเกิดเป็นเคสมีแค่ data แยกกันนะคะ แต่ละแท่งเนี่ย ก็ใช้การ plot ปกติ จะทำแบบปกติให้ดูก่อนนะคะ ก็ทำการ สั่ง plot ด้วยคำสั่ง bar ของ y นะคะ แล้วก็กดปุ่ม run ดู ก็บังคับให้เราเซฟนะคะ ก็ลองเปลี่ยนชื่อได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะได้รูปกราฟออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีกราฟเป็น 4 แท่งนะคะ ตามชุดข้อมูล ทีนี้เรามาลองดูการพลอตอีกแบบหนึ่งบ้างนะคะ การพลอตอีกแบบหนึ่งเนี่ยจะให้ข้อมูลเป็นลักษณะเป็นแบบเป็นกลุ่มละ เราเคยเห็นเวลาเราจะทำกราฟแบบเป็นชุดข้อมูลไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าไอ้กลุ่มที่ว่าเนี่ยมันมีการจัดกลุ่มยังไงนะคะ สมมุติว่าเป็น data y เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขอใส่เป็น เปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะคะ เวลาเราใส่เปอร์เซ็นต์ที่ MATLAB เนี่ยความหมายคือบรรทัดนั้นเนี่ยจะกลายเป็นคอมเมนต์ทันทีนะคะ ก็คือมันจะไม่ได้เอามาคิดในการประมวลผลของโปรแกรมเรียบร้อยเลยนะคะ ทีนี้เรามาลองดูเรื่องของการจัดกลุ่มที่ว่าสมมติว่าเรามีข้อมูลเนี่ย iy เนี่ยตัวเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเราจัดให้มันมีค่าเป็น แบ่งกลุ่มให้มันนะคะ ยังคงเป็นข้อมูล 3314 นะคะ แล้วก็เราเอา semicolon คั่นดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับอีกชุดข้อมูลหนึ่งก็จะเป็น 1332 แล้วกันนะคะ ก็จะทำการสมมุติชุดข้อมูลขึ้นมา แล้วก็ชุดกลุ่มสุดท้ายก็ขอเป็น 1111 แล้วกันนะคะ ก็เราลองสั่ง plot ดู กดปุ่ม run นะคะ เห็นว่าตอนนี้ก็จะได้รูปกราฟออกมานะคะ จะเห็นว่ามีชุดข้อมูลเนี่ยถูกแบ่งออกมาเป็น 3 ชุดนะคะ ซึ่งแต่ละชุดเนี่ยมีทั้งหมด 4 แท่งนั่นเอง ก็มันก็คือใช้การที่เอา semicolon คั่นเนี่ยเป็นการแบ่งกลุ่ม นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ